At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live.
สวยเหลือเกินนะคะต่างหูหยกคู่นี้ มาพร้อมแหวน แหวนได้โฆษณาไปแล้วรีวิวไป หยกเม็ดนี้สองเม็ดนี้คือเก้ากะรัตกว่า เกือบสิบกะรัต แล้วสองเม็ดนี้นั้นสีเท่ากัน เนื้อสวยเหมือนกันเลย คู่แฝดสุดหายาก แล้วประโยคเนื้อแก้วสีเหมือน green apple เนื้อใสสวย สีแบบนี้นะคะไม่ว่าแสงใดๆ จะเห็นแต่ความเขียวงามตะการตาสุขใส เนื้อแก้ว very nice transparent เอามาฟังราคากันทุกๆท่าน เวลานี้นั้นพี่ชัยให้เพียง จากราคา หกแสนห้าหมื่น แล้วหรือเพียง สี่แสนแปดหมื่น ก็ต้องคว้าแล้วเพราะเป็นหยก Type A หยกชั้นหนึ่งจากพม่า แต่ราคา เอาแค่ละไป สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น This is a nice pair one สองแสนห้าหมื่น ไปหาที่ไหนมี ต้องที่นี่ by ชูชัย เห็น setting ไหมคะเก๋เหลือเกิน งานแบบไม่เหมือนใคร ดูเท่ไม่ใช่อาซิม ไม่ใช่อาซอ แต่เป็น สาวไฮโซ โบใหญ่ Get it now โอเค หยกสวย setting อินเตอร์เลิศล้ำ Don't miss it, take it now, if it okay. Take it now, everyone. Look at that.